สวัสดีทุกคนมานนี้เฮามาสวนสิพาไปเบิ้งวา่าการตัดนอภายในสองนาทีก็ได้แกงแล้วไปเบิ่งกันเลย้าเฮาปููกเขาก็จะได้นอแกงไง่ายๆไปในสองนาทีนะถ้าว่าเฮาบกปุูกเขาจะได้ไปหานอสองชั่วโมงจึงได้แกงอันนี้ก็คือเป็น ข้อดีของการปลูกไม้น่ะที่ว่าให้นอถ้าเขาปลูกปนี้เขาก็ต้องได้เมื่อยแน่นะเขา้าป่าไปหานอสัวรจะได้กินกับผธรรมดามแต่ถ้าเขาปลูกแล้วมันจะได้กิน Terima kasih telah menonton!